ฉันจะไปทำศัลยกรรมขาเรียว
เดี๋ยวก่อน ขาของคุณสวยเรียวได้ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม
เปลี่ยนขาของสาวๆให้เล็กเรียวกับ Slim Leg ช่วยปกปิดเซลลูไลท์ไม่ให้ใครเห็น ให้ต้นขาของเราเนี่ยกระชับสุดฤทธิ์ช่วยให้ขาดูเรียวเล็กลงตั้ง หนึ่งถึงสาม เซนติเมตร เพิ่มแรงกระชับจากข้อเท้าถึงหน้าท้อง นอกจากสีเนื้อที่ดูเป็นธรรมชาติไม่วอกไม่เวอร์เกินไปแล้วนะคะ ยังมีสีดำใส่แล้วดูมีสไตล์อีกด้วย Slim Leg เป็นถุงน่องเพื่อสุขภาพเรียวขา ออกแบบและผลิตมาอย่างประณีต ช่วยลดอาการปวดบวมขา เหมาะสำหรับสาวๆที่ต้องยืน หรือเดินนาน หรือมีภาวะเส้นเลือดขอด เวลาไปเมืองนอกก็อุ่นได้สวยด้วย หรือต้องไปโดนแดดก็ใส่กันแดดได้ หรือถ้าเป็นสาวขี้อาย ใส่กันโป๊ก็ดีดี เอาเป็นว่าคิดถึงขาเรียวสวย perfect คิดถึง Slim Leg by Veeda เลยค่ะ คุณแม่ยอมค่ะ ต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ หรือ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า ห้า